천천히 널 잠재울 fire 잔인할 만큼 아름다워. I bring the pain like
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของลูกหมีกันอีกแล้วนะคะ เย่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 สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนเราก็มาเสิร์ฟ how to การแต่งหน้าเพื่อนๆกันอีกแล้วนะคะ แต่ว่างงละสิว่าทำไมวันนี้นะคะ จัดหนักจัดเต็มเต็มองค์ทรงเครื่องขนาดนี้นะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้ inspiration นะคะมาจาก Blackpink นะคะในอัลบั้มใหม่ล่าสุด Pink Venom นั่นเองเนาะที่เพิ่งปล่อยออกมานะคะ ให้ทายว่าเรา inspire มาจากใครตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกทาดาเฉลยเลยนะคะ เราก็ได้ inspire มาจากพี่จีซูนั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับลุคนี้ลูกหมีว่ามันน่าจะเป็นลุคที่เราสามารถที่จะแต่งได้ ใกล้เคียงที่สุดนะคะ เนื่องจากว่าผมเอยอะไรเอยนะคะ คิดว่าน่าจะพอทำได้ค่ะ แล้วเราก็ชอบลุคนี้ของพี่จีซูมากๆ เพราะว่าสวยมากๆจริง ๆ ค่ะทุกคนคือแบบสวยมากๆจริง ๆ นะ เราก็เลยนำมาแต่งในคลิปนี้กันค่ะ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ว่าลุคนี้จะแต่งออกมาได้ง่ายยากอย่างไรนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะสำหรับใครนะคะ ที่เข้ามาดูช่องของลูกหมีแล้วยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ ส่วนใครที่กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆกันด้วยนะเผื่อครั้งหน้าลูกหมีลงคลิปวิดีโออะไรจะได้ไม่พลาดกันนะคะทุกคนโอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนตัดกลับมาที่หน้าสดกันอีกแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยค่ะสำหรับขั้นตอนแรกวันนี้ลูกหมีจะลงเป็นรองพื้นนะคะ ซึ่งรองพื้นที่จะเลือกใช้ในวันนี้ก็คือตัวนี้เลยค่ะ Dior นะคะ Forever Skin Glow ค่ะทุกคนลูกหมีใช้สี 1.5W นะคะ ลูกหมีจะใช้กับ ฟองน้ำนะคะ Beauty Blender คนเดิมนะ ซึ่งแบบน้องไข่ของลูกหมีเน่ามากๆแล้วนะ เดี๋ยวจะเอาไปซักแล้วนะคะ มาเริ่มเลยค่ะ นี่นะคะ ก็ทาไปได้เลย สำหรับรองพื้นตัวนี้ก็เนื้อบางเบาค่ะทุกคนไม่ได้ปกปิดมากนะคะ แต่ว่าให้ finish look ที่เป็นงานผิวที่แบบคุณหนูผู้ดีมากๆค่ะ วันนี้เราจะแต่งเป็นจีซูใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ finish ผิวของเราก็ต้องแบบว่าเป็นคุณหนูผู้ดีเหมือนกับจีซูนั่นเองค่ะ สำหรับงานผิววันนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคนผิวก็คือดูแบบว่าลูกคุณนิดนึงนะคะต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาลงคอนซีลเลอร์กันค่ะสำหรับคอนซีลเลอร์ที่ลูกหมีจะใช้วันนี้นะคะ ก็ของ Tarte ค่ะ Ultra Creamy นะคะ Shape Tape คอนซีลเลอร์ค่ะ อันนี้ก็ลูกหมีใช้สี 22N นะคะ วันนี้จะใช้สีที่สว่างกว่าใต้ตาลูกหมีนิดนึงค่ะ เพื่อปรับใต้ตาให้ดู bright ขึ้นนั่นเองค่ะคอนซีลเลอร์ตัวนี้พูดในหลายๆคลิปแล้วนะคะ ว่านางไม่ค่อยตกร่องแล้วก็เนื้อดีค่ะ ตัวนี้เนื้อจะให้ความชุ่มชื้นกว่าสูตรรุ่นปกติของเขานะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาเขียนคิ้วกันค่ะ ซึ่งคิ้ววันนี้นะคะ จะบอกว่าลูกหมีจะมาแนะนำดินสอเขียนคิ้วที่ช่วงนี้เราใช้แล้วก็ชอบมากๆด้วยนะคะ บอกเลยว่าสำหรับมือใหม่น่าจะชอบกันเลยค่ะ ก็คือนี่เลยนะคะทาดา สำหรับ Dejavu ค่ะ Natural Lasting Eyebrow นะคะ ลูกหมีใช้เป็นสี Natural Brow ค่ะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลที่ใกล้เคียงกับสีผมของลูกหมีนั่นเองนะคะ ส่วนตัวลูกหมีคือรู้สึกว่าเขาเขียนง่ายแล้วก็นุ่มลื่นนะคะ ก็ที่สำคัญเขาเป็นแบบเนื้อครีมด้วยค่ะ ดินสอด้านในจะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคนเป็นแบบหัวเล็กๆเรียวๆแบบนี้นะคะสำหรับมือใหม่นะลูกหมีแนะนำมากๆเลยนะคะสำหรับหัวดินสอที่เป็นหัวแบบนี้ค่ะทุกคนคือมันจะทำให้เรา control เวลาเขียนคิ้วได้ง่ายนะคะ อันนี้ลูกหมีก็จะวาดไปตามรูปคิ้วของลูกหมีก่อนใช่ไหมเสร็จแล้วก็ค่อยๆถมด้านในนะคะ ตัวนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะแบบเป็นเนื้อครีมใช่ไหมคะ แต่พอเวลาเขียนไปสักพักหนึ่งแล้วเขาเซ็ตตัวแล้วว่าเขาจะเซ็ตตัวกลายเป็นเนื้อ powder ค่ะ ซึ่งมันจะทำให้ติดทนกับคิ้วของเรามากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เขาก็ได้รางวัลคอสเม่ด้วยนะคะทุกคนปี 2016 นะคะ มันเลิศมันปังอยู่นะ นี่แล้วก็ใช้ด้านที่เป็นหัวแปรงนะคะทำการ blend นิดนึงที่ลูกหมีเคยบอกไปเลยเนาะว่าเวลาเขียนคิ้วนะคะ ช่วงบริเวณหัวคิ้วค่ะทุกคนอย่าไปเขียนเขามากนะคะ คือให้มันดูมีความฟุ้งๆนิดนึงนะคะ หน้าเราจะได้ดูไม่มีอายุเนาะแบบ blend เขานิดนึงค่ะ ซึ่งดินสอเขียนคิ้วอันนี้ blend ง่ายมากๆนะคะ ใช้แปรงถูๆเนี่ยก็คือ ได้แบบว่าความคิ้วฟุ้งๆแล้วค่ะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ เขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาปัดมาสคาร่าคิ้วกันนิดนึงนะคะ เพิ่มความอุยฟูของคิ้วของเราค่ะ วันนี้ลูกหมีก็จะใช้เป็นของ Dejavu เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ก็คือ Dejavu Eyebrow Color ค่ะ ลูกหมีใช้สี Natural Brow เหมือนกันค่ะ ก็จะสีเดียวกับดินสอเขียนคิ้วเลยค่ะ เพราะว่าเราจะได้แบบ match สีเข้ากับสีผมสีคิ้วของเราด้วยนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นมาสคาร่าแบบเนื้อฟิล์มค่ะทุกคน แล้วก็หัวแปรงด้านในลูกหมีชอบมากค่ะ คือหัวแปรงเขาแบบเล็กกระทัดรัดมากๆนะคะ เวลาเขียนมันก็จะทำให้เหมือนแบบว่าซอกซอนไปตามรูปคิ้วของเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เขาได้รางวัลที่ 2 ปี 2020 ด้วยนะคะ ทุกคนจากเว็บไซต์เครื่องสำอางที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยค่ะ ได้แบบว่าที่ 2 ของมาสคาร่าคิ้วนะเดี๋ยวเราก็จะเขียนไปเลยนะคะ ค่อยๆปัดไปตามคิ้วของเราเลยค่ะ เห็นไหมคะพอเราปัดไปแล้วเนี่ยหัวแปรงพอหัวแปรงเล็กมันก็จะแบบปัดไปตามรูปคิ้วของเราได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมาสคาร่าก็คือไม่เกาะตัวกันเป็นก้อนด้วยนะ ปัดง่ายมากๆค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยเนี่ย ตรงหัวคิ้วก็จะไม่ได้ไปเน้นมากนะคะ ตัวนี้อย่างที่ลูกหมีบอกไปใช่ไหมว่าเขาเป็นมาสคาร่าเนื้อฟิล์มใช่ไหมคะ พอมันเป็นเนื้อฟิล์มมันจะช่วยทำให้แบบติดทนมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็คือติดทนมากๆเลยนะ ลูกหมีปัดไปแล้ว ไม่ทำให้ขนคิ้วของเรา drop ในระหว่างวันด้วยนะคะ ที่สำคัญไม่ได้ล้างออกยากอย่างที่ทุกคนคิดนะ ก็คือล้างออกแบบใช้น้ำอุ่นปกติก็ล้างออกได้แล้วค่ะ นี่นะคะวันนี้งานคิ้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนซึ่งส่วนตัวลูกหมีแนะนำมากๆเลยนะสำหรับใครที่เป็นคนที่เขียนคิ้วแล้วแบบคิ้วชอบหลุดในระหว่างวันหัวคิ้วชอบหลุดอะไรแบบนี้นะคะแนะนำให้ใช้2ตัวนี้คู่กันค่ะทุกคนคือคิ้วติดทนแน่นทั้งวันจริงๆค่ะต่อมานะคะเดี๋ยวเรามาแต่งตากันค่ะซึ่งตาวันนี้นะคะในลุคของจีซูจะมีความแบบเป็นตาโทนชมพูชมพูใช่ไหมคะแบบมีความชมพูอมม่วงหน่อยๆด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะแบบว่าเบาไม่ได้แต่ใจสู้อีกแล้วนะคะซึ่ง palette แต่งตาที่ลูกหมีจะใช้ในวันนี้นะเราก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะชดาของ Peripera ค่ะทุกคนน่ารักมากอีกแล้วนะอันนี้จะเป็นโทนแบบว่าชมพูชมพูอมม่วงๆนะคะด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคนสีสวยมากอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะหมีก็จะใช้สีแรกที่อยู่ตรงนี้นะคะทาทั่วเปลือกตากันก่อนเลยค่ะสำหรับ palette นี้นะคะสีก็ละมุนตุ้นดีค่ะแต่ว่าเขาจะเป็นไปในทาง cool tone นะคะดูจากโทนสีใช่ไหมจะเป็นชมพูอมม่วงๆซึ่งแบบว่าก็ตามในลุคที่จีซูเขาแต่งวันนี้เลยเนาะก็จะเป็นโทนชมพูแบบ cool tone นิดนึงนะคะซึ่งปกติลูกหมีอ่ะไม่ค่อยได้แต่งหน้าโทนนี้สักเท่าไหร่เรียกได้ว่าไม่แต่งโทนนี้เลยค่ะแต่ว่าวันนี้เราจะลองแบบว่ากล้าท้าทายดูนะคะว่ามันรอดไหมนั่นเองนะก็ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ลูกหมีด้วยนะอันนี้ก็แบบสู้สุดชีวิตเลยนะคะอ่ะมาดูกัน ต่อมานะคะลูกหมีก็จะใช้สีนี้นะคะสีที่2กับสีตรงนี้นะคะ2สีนี้นะผสมกันค่ะทุกคนแล้วก็ทาไปชิดโคนขนตาของเราค่ะตรงบริเวณข้อพับของตาเราเลยค่ะเป็นการเหมือนไล่สีเนาะเพราะว่า2สีนี้ก็จะมีความเข้มกว่าสีที่เราทาเป็นเบสตาเมื่อกี้ค่ะ เน้นไปช่วงชิดโคนขนตา เสร็จแล้วนะคะใช้สีนี้เลยทาเชื่อมบริเวณหางตาล่างด้วยค่ะแอบเมานิดนึงเมื่อวานลูกหมีดูซีรีส์ทุกคนเรื่อง Little Women นะคะเพิ่งมาได้2ตอนเองนะใน Netflix แล้วก็ติดมากเลยตอนนี้นะคะรู้สึกว่าสนุกนะเดี๋ยวจะแบบว่ารอตอนที่3มาอยู่ไม่รู้ว่ามันมาทุกวันอะไรนะคะตอนที่ลูกหมีเปิดไปดูคือเห็นว่ามีแค่2ตอนเองมีใครบอกว่าดูอยู่เหมือนกันไหมคะตอนแรกลูกหมีดูมาแบบแรกๆนะประมาณตอนที่1ใช่ไหมประมาณครึ่งตอนยังไม่รู้สึกสนุกนะคะแต่พอท้ายๆตอนที่1อ่ะก็คือเริ่มรู้สึกว่าเริ่มสนุกแล้วแล้วก็ตอนที่2ก็คืออ่ะสนุกแล้วนะคะก็เตรียมตัวรอตอนที่3ต่อไปจ้าติดซีรีส์อีกแล้วติดซีรีส์ทีไรคือแบบยาวตลอดเลยอ่ะทุกคน <laughs> ต่อมานะคะเดี๋ยวลูกหมีก็จะใช้สีนี้นะทาย้ำบริเวณแบบว่าชิดโคนขนตาเหมือนเดิมค่ะซึ่งตาจีซูเขาจะมีความแบบ ดูเน้นๆช่วงบริเวณหัวตากับ ตรงบริเวณตาล่างนิดนึงนะคะแล้วก็หางตาตรงนี้นิดนึงมันจะมีความแบบชมพูชมพูอมม่วงๆที่แบบดูเข้มขึ้นมานะคะเราก็จะเน้นช่วงตามที่จีซูเขาแต่งเลยค่ะเดี๋ยวเรามาสู้ไปด้วยกันนะคะทุกคนฮึบเริ่มที่ชิดโคนขนตาก่อน รอดหรือล่วงมูหรือจ่าเดี๋ยวท้ายคลิปรู้เลยจ้า <laughs> เอาหางตานิดนึง แล้วก็ลากยาวมาเลยค่ะ เพราะว่าในลุคเหมือนเขาจะแบบเน้นตั้งแต่หัวตาถึงหางตาเลยนะคะ ขอเมาส์ต่ออีกนะคะทุกคนสำหรับ MV Pink Venom ใช่ไหม ของ Blackpink จะบอกว่า คือมันปังมากๆทุกคนลูกหมีฟังเรียกได้ว่าปั๊มวิวไปประมาณแสนล้านวิวได้แล้วมั้งคือแบบฟังทุกวันวันละหลายสิบรอบมากนะคะ แต่ว่าลูกหมีเองอ่ะเป็นคนเต้นไม่เป็นไงทุกคนก็เลยแบบ ได้แต่แค่แบบบิวตามแล้วก็ได้แค่ฟังกับร้องนะคะร้องก็งึมงำงึมงำไปแหละแต่แบบฟังแล้วมัน earworm มากๆเลยติดหูมากๆเลยนะคะแต่เราก็แบบว่ายังไงคือสนับสนุนวง Blackpink อยู่แล้วใช่ไหมคะเราก็เต็มที่กับวงนี้อยู่แล้วเนาะประทับใจคือเก่งแล้วก็สวยทุกคนเลยอะคือแบบ เลิศมากนะคะแล้วนะคะลูกหมีจะใช้เนื้อที่เป็นเนื้อ shimmer ตรงนี้นะคะ ทาเน้นย้ำไปช่วงบริเวณหัวตาหางตาแล้วก็ลากยาวตรงบริเวณตาล่างตรงนี้เลยค่ะโทนสีเมื่อกี้ที่เราทามันจะมีความอมม่วงเกินไปใช่ไหมเดี๋ยวลูกหมีจะขอใช้เป็น palette ของซาสิอันนี้นะคะสีเบอร์01 Unique Pink นะคะทุกคนใช้เป็นโทนชมพูอันนี้ทาทับอีกทีนะคะช่วงบริเวณที่ลูกหมีบอกไปเมื่อกี้ที่เน้นย้ำไปเลยนะเพราะว่าโทนเขาติดม่วงไปนิดนึงในแบบเขาจะมีความชมพูอมม่วงใช่ไหมเราจะย้ำสีชมพูเข้าไปอีกนิดนึงค่ะโอเคดีขึ้นนะคะเมื่อกี้คือแบบม่วงจ๋ามากๆเลย เดี๋ยวลูกหมีจะใช้สีน้ำตาลสีนี้นะคะนี่นะที่มากับ palette นี้นะคะทาช่วงบริเวณหางตานิดนึงค่ะความแบบสีน้ำตาลตรงหางตาหน่อยๆนะคะ เพิ่มมิติให้ดวงตาเรานิดนึงค่ะนี่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเติม glitter นิดนึงนะคะซึ่งลูกหมีก็จะใช้ glitter นี่เลยนะคะทาช่วงบริเวณหัวตานิดนึงค่ะเพราะว่าเหมือนจีซูเขาจะทา glitter ช่วงหัวตานะคะกับหางตาล่างตรงเนี้ยนิดนึงเท่านั้นค่ะเดี๋ยวเราก็จะแต้มๆตามแบบเขาไปนะคะเดี๋ยวต่อมาเรามาดัดขนตาปัดมาสคาร่าแล้วก็กรีดอายไลเนอร์ต่างๆกันเนาะแต่ขนตาลูกหมีก็ใช้คนเดิมนะคะของชูอูเอมูระค่ะเดี๋ยวเราดัดขนตากันก่อนเลยเนาะ ดัดขนตาเรียบร้อยแล้วนะคะต่อมาเดี๋ยวเรามาเขียนอายไลเนอร์กันก่อนซึ่งวันนี้ลูกหมีก็จะใช้เป็นนี่เลยค่ะสำหรับ Dejavu นะคะ Lasting Fine E Cream Pencil ค่ะเป็นดินสออายไลเนอร์นั่นเองนะคะมีความน้ำตาลดู น้ำตาลธรรมชาติอะไรแบบนี้ค่ะเลิกตาขึ้นนิดนึงค่ะจับตรงนี้ไว้แล้วก็เขียนเข้าไปใน ตาเราเลยนะคะตรงนี้ นี่นะคะเสร็จแล้วก็ลากหางตานิดนึงนี่ค่ะทุกคนจะบอกว่าตัวนี้คือเนื้อลื่นแล้วก็เขียนง่ายมากนะคะแล้วก็สีชัดมากด้วยเห็นไหมคะ ติดทนมากๆนะคะเวลาหาพวกดินสออายไลเนอร์นะคะที่เป็นมือใหม่ลูกหมีแนะนำให้เป็นหัวประมาณนี้มันจะแบบเขียนได้ง่ายนะคะแล้วก็เหมือนลากให้เข้ากับรูปตาของเราได้ง่ายค่ะเดี๋ยวเขียนอีกข้างนึงให้ดูนะคะอาจจะน่ากลัวนิดนึงนะคะ นี่เห็นไหมคะพอหัวแปรงมันเล็กเรียวมันก็แบบลากง่ายลากเส้นเดียวก็คือได้แล้วนะคะนี่นะคะอ่ะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะสำหรับดินสออายไลเนอร์ตัวนี้หัวคือสามารถหมุนเข้าแล้วก็หมุนกลับได้นะคะทุกคนคือมันเลิศมากแบบบางแบรนด์ที่ลูกหมีซื้อมาคือบางทีหมุนขึ้นแล้วหมุนลงไม่ได้จ้าแต่อันนี้หมุนขึ้นหมุนลงได้นะคะแล้วก็ตัวนี้ไม่แพนด้าในระหว่างวันนะคะทุกคนแล้วก็กันน้ำด้วยต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะมาเขียนอายไลเนอร์ที่เป็นหัวแบบหัวแปรงกันบ้างนะคะ Dejavu ค่ะ Lasting Fine E Brush Liquid 3 นะคะอันนี้ลูกหมีใช้เป็นสี Black Brown ค่ะทุกคนก็จะเป็นสีน้ำตาลที่มีความแบบน้ำตาลดำๆนะคะเป็นสีที่เข้มกว่าน้ำตาลปกตินิดนึงค่ะพู่กันเนี่ยเรียวแล้วก็แหลมมากๆค่ะทำให้เวลาเขียนนะคะเขียนง่ายมากๆด้วยตัวนี้จะบอกว่าสีชัดมากๆนะคะแล้วก็กรีดง่ายมากๆค่ะนี่นะเราก็จะลากเป็นเส้นตรงๆเลยค่ะ นี่นะคะนี่เขียนอีกข้างนึงนะคะจริงๆในลุคจีซูเขาแบบแทบไม่มีอายไลเนอร์เลยนะคะแต่ว่าลูกหมีจะขอวิงนิดนึงละกันนะคะเพิ่มลุคที่แบบแตกต่างนิดนึงละกันนะก็เขียนไปเหมือนเดิมเลยค่ะตัวนี้ไม่แพนด้าแล้วก็ไม่ไหลเยิ้มในระหว่างวันแล้วก็ติดทนดีมากๆเหมือนกันค่ะเราเอาไปลองใช้แล้วนะคะไม่ต้องห่วง แล้วก็เวลาเขียนคือเส้นไม่ขาดด้วยนะคะก็คือลากยาวได้เลยก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะอายไลเนอร์อันนี้ลูกหมีแนะนำว่ามือใหม่น่าจะชอบนะคะด้วยความที่หัวพู่กันเขาแบบเขียนง่ายมากจริงค่ะทุกคนแล้วก็ลื่นด้วยนะคะแล้วก็ติดทนมากๆเลยนะนี่มาปัดมาสคาร่ากันค่ะ Dejavu Lash Knockout Extra Volume E1 ค่ะอันนี้ลูกหมีใช้เป็นสีดำนะคะก็จะเป็นสีดำสนิทเลยตัวนี้นะคะหัวแปรงเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนเป็นรูปแบบรูปพัดนะคะซึ่งบอกเลยว่าเวลาปัดก็คือสะใจมากๆนะคะได้ความหนาที่แบบว่าลูกหมีก็จะปัดจากด้านล่างเลยนะคะแล้วก็ค่อยๆปัดขึ้นไปเลย ปกติลูกหมีก็จะปัดประมาณ 2-3 รอบย้ำๆไปค่ะนี่อย่างที่ลูกหมีเคยบอกนะคะสำหรับทริคเวลาปัดมาสคาร่าให้ดูแบบว่ายาวแล้วก็หนานะคะก็คือการขยี้ที่โคนขนตานั่นเองค่ะขยี้ขยี้เขาขึ้นไปนะคะเนี่ยมันก็จะได้ความหนาที่หนาขึ้นค่ะทุกคนแล้วก็ได้ความยาวด้วยนะคะ ตัวนี้ปัดง่ายค่ะมาสคาร่าก็ไม่จับตัวกันเป็นก้อนขนตาก็เรียงเส้นสวยนะคะจากที่ทุกคนสังเกตนะคะนี่ กันน้ำกันเหงื่อได้ดีไม่ drop ในระหว่างวันแล้วก็ติดทนโอเคมากๆเลยนะคะที่สำคัญคือล้างออกไม่ยากนะคะทุกคนจริงๆคือใช้แบบว่าพวก remover นะคะล้างก็ออกแล้วนะไม่ต้องขยี้ไม่ต้องถูแรงด้วยค่ะ นี่นะคะ ลูกหมีปัดขนตาบนเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวรอให้น้องเขาเซ็ตตัวให้แห้งนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวลูกหมีก็จะปัดขนตาล่างนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรามางานแก้มกันก่อนละกันค่ะ ซึ่งแก้มวันนี้นะ ลูกหมีก็จะใช้เป็นนี่เลยค่ะทาดา น่ารักมากๆเลยนะคะ packaging ก็คือแบบโอ้ย so cute มากๆค่ะ Peripera นะคะ Pearl Blush Sunshine Cheek นะคะ สีเบอร์ 15 ค่ะ ก็จะเป็นโทนชมพูแบบชมพูนมๆนะคะ แล้วก็แบบลายน่ารักมากเลยอะดูแบบ cute ๆมากๆเลยนะคะ ขอ contour แบบเบาๆนิดนึงนะคะ ซึ่งแบบในแบบเหมือนเขาจะแทบไม่ได้ contour เลยไหมคะ แต่ว่าลูกหมีขอแบบนิดนึงแล้วกันนะคะ เพิ่มมิติให้กับใบหน้าของเราเนาะ ก็จะใช้เป็นของ Too Cool for School นะคะ ใช้สีนี้นะคะ สีแรก แบบเบาๆเท่านั้นเลยวันนี้ นิดเดียวเพิ่มแบบความจมูกดูสันเป็นคมนิดเดียวเท่านั้นค่ะ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็เน้นตรงฐานจมูกนิดนึงนะคะ ลิปลูกหมีก็จะใช้เป็นน้องคนนี้ค่ะ ของ Hourglass นะคะ Velvet Story นะคะ เป็นลิปแบบเนื้อครีมค่ะ สี Touch นะคะ จะเป็นสีแบบชมพูนุดๆอมส้ม ลูกหมีว่าน่าจะใช่สีใกล้ๆเคียงกับลุคที่จีซูเขาแต่งเลยนะคะ มาเลยนี่อันนี้ก็แบบเป็นลิปที่เนื้อดีมากๆอีกหนึ่งตัวเลยนะคะ ใครชอบลิปเนื้อครีมอะแล้วก็เป็น feel แบบจิ้มจุ่มอย่างเงี้ยลูกหมีว่าเลิศสำหรับ Hourglass รุ่นนี้
천천히 널 잠재울 fire. 잔인할 만큼 아름다워. I bring the pain like
ทาดา โอเคค่ะทุกคน finish look เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ อาจจะไม่ได้เหมือนซะทีเดียวนะ เนื่องจากว่าเราก็ขอเอาใกล้เคียงละกันนะคะ ซึ่งแบบ outfit ต่างๆ อะไรใดๆนะ อาจจะแบบว่าใกล้เคียงนิดนึงละกันค่ะ ก็ได้ประมาณนี้เลยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ลูกหมีด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้แต่งหน้าอะไรประมาณนี้ ส่วนใหญ่เราจะชอบทำ how to ที่แบบว่าสามารถใช้ได้จริงๆใน everyday look ของเพื่อนๆอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ วันนี้ก็ค่อนข้างแบบว่าท้าทายเรามากๆนะคะ ทุกคนก็ได้ออกมาเป็นลุคนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ลูกหมีก็ขอฝากน้องไว้ด้วยนะคะสำหรับ product ของแบรนด์ Dejavu นะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเครื่องตาเครื่องคิ้วต่างๆของลูกหมีในวันนี้นะคะ ซึ่งส่วนตัวเราก็ใช้แล้วก็ชอบน้องเขาทุกตัวเลยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปหาซื้อผลิตภัณฑ์ของ Dejavu นะคะ ได้ที่ร้านเครื่องสำอางชั้นนำทั่วประเทศเลยค่ะ ยังไงเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆ ลูกหมีจะใส่ไว้ให้ใน description box กันอีกทีนะคะ ว่าแต่ละตัวเนี่ยราคาเท่าไหร่อะไรยังไงกันบ้างนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ลูกหมีก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเหมือนเดิมนะคะ ที่ดูกันจนจบจนถึงตอนนี้นั่นเองนะคะ ก็ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ขอฝากติดตามกันด้วยนะคะ ทุกคนวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเหมือนเดิมที่ดูกันจนจบจนถึงตอนนี้ค่ะ บ๊ายบา ย